โอ้ไปอีกแล้ว
จ้าหมึกใหญ่ไข่แท้นะจ๊ะ
ซื้อ
นี่เห็นผู้ชายไม่ได้เลยมึงถามน้องเขาหรือยัง
พ่อค้าหล่อนะพี่
อ่า
เอาเห็นไหมนะพ่อค้ารอ
เออ อืม
เราอยู่แถวบ้านเรามีแต่ สูงวัยสูงวัย เอาเดี๋ยวตกหมูไหม
ยืนรออะไรกันอ่ะ
เมียนบอกมีบอกตกข้าง
สิบบาทสิบบาทครับพี่กินละสิบบาทตลาดสนามบินเจอกันเลย
เขาคนไทยเขาคนไทย
ยืนมองกันเป็นแถวเลย
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอนิดนึงนะ
หมูย่างอร่อย
อร่อยพี่อร่อยชิมได้ครับ ชิม
ย่างอร่อยคนขายก็น่ารัก
มันไม่ใช่หมูย่างนะมันเป็นหมูอบไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อ
ไม่น่ารักน่ากินด้วย
อืม
โอ้ไปอีกแล้ว ได้ครับได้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  สิบแถมหนึ่งเลย
ต้องพี่มีแต่ลายเอาไหม
เออ
ไม่พี่ไม่เอาช่องพอ
<laughs>
แล้วอย่าให้เห็นผู้ชายมันเป็นอย่างนี้แหละ
เตรียมร้านตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เตรียมเตรียม
ขายสามโมงครับบ่ายสามโมง
บ่ายสามครับ
อย่างนี้คือหมดไหมเนี่ยหมดไหมครับ หมด
ครับผมครับ
เตรียมมากี่กิโล
แล้วแต่วันนะพี่
แล้วแต่วันใช่ไหม เอ๊ะตลาดนี้มันเปิดวันไหนบ้าง
ทั้งเจ็ดวันพี่
มีทั้งทุกวันเลยใช่ไหม
พี่ เห็นที่น้องคอเดียวกัน
เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์วันหยุด
ครับผม
อายบอก
ราคาเดียวกันครับ
อ๋อ
แน่อะไรบอกเพราะว่าพี่ได้ที่อยู่นั่นไงที่อยู่
ที่ไหนที่ไหน
ครับ
ที่ตลาดหนองค้อก็มี
เหรอ
หนูก็เลยถามน้องเขา
อ๋อเหรอเป็น
อ้ายครับอ้าย
ว่า ใช่คนเจ้าเดียวกันไหม
อ๋อ
ที่เราซื้อไปกินเยอะๆน่ะ
อ๋อที่
เพราะว่าหนูหนูเห็นถุงน้ำจิ้มมันเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> รุ่นนี้เขาไม่มัดเปลือกก็รู้ใจแม่เนาะ
เอาคนขายหล่อเนาะ
เราไม่ต้องทำเองให้เหนื่อยไม่ต้องนั่ง เดี๋ยวพี่ถูกรางวัลงวดนี้พี่จะสร้างไปอีกกี่บ้านให้นะ
หกสิบพี่
เหรอ ไปโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ โมโมตลาดสนามบินครับเจอได้ครับ
อ่าเดี๋ยวไป
เจอกับรอเลิฟน้อย เอลสปริงนี่ไง
พ่อค้าหล่อหล่อด้วย
อะไรนะ <laughs>
รอเลิฟน้อยเอลสปริงครับเจอได้ครับ โบโบวิวัฒน์
โอเค ชื่ออะไรนะโบโบอภิวัตรเหรอ
ครับผม
โอเค
อันไหนดีจ้าได้ลาบเนื้อย่างนะคะ
ตลาดนัดหัวสนามบินอาหารค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ